สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการห่อลูกขนุนด้วยถุงพลาสติกนะครับไปกันเลย ทำไมเราต้องห่อลูกขนุนครับ ถ้าเราไม่ห่อนะครับลูกขนุนจะเน่านะครับ เน่าหมดทุกลูกเลย เพราะว่ามีแมลงเข้าไปชอนชัย แทนที่เราจะไปซื้อถุงห่อหรืออะไรมาห่อนะครับ ถุงพลาสติกนะครับที่เราเหลือใช้นะครับเวลาที่เราไปตลาด ถุงพลาสติกพวกนี้นะครับ ถุงที่มีขนาดใบใหญ่ๆนะครับ ที่สามารถนำมาห่อลูกขนุนได้นะครับเราก็นำมาห่อได้เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเนี่ยครับ แค่เอาเอาหูมันนะครับมาผูกตรงขั้วผลนะครับนี่นะขั้วผลของ ลูกขนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ลูกขนุนสวยงามขนาดไหนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ นี่คือลูกขนุนนะครับที่ผมแกะ ถุงพลาสติกออกมาแล้ว ผลก็งามมากๆเลยเพื่อนๆดูนะครับผิวสวยมาก ไม่มีรอยแมลงชอนชัยนะครับ ผลนี้ก็ใกล้จะสุกแล้ว รอให้แบบเปลือกมันนิ่มนะครับผิวมันนิ่มก็สามารถ เก็บไปกินได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับเนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยาก ลูกขนุนก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับที่ผมสังเกตมา ถ้าเราไม่ห่อเนี่ยลูกก็จะเล็ก ผมจะให้ดูผลที่ไม่ห่อนะครับอยู่ข้างบนสูงนิดนึงนะครับ นั่นไงถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือ เขาเน่าไปแล้วครับโดนแมลงชัยนะครับชอนนะครับเน่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ ประหยัดค่าถุงค่า วัสดุที่เราจะนำมาห่อนะครับ ช่วยลดโลกร้อนด้วย ถุงพลาสติกพอเราใช้ไปสักพักก็ เขาจะย่อยสลายเองนะครับแต่ว่าจะย่อยสลายหลังจากที่ ลูกขนุนสุกแล้วนะครับ สามารถนำถุงพลาสติกไปห่อได้หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ผมใช้ถุงพลาสติกชุดนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ